สวัสดีครับ วินาทีน้ำตาไหลอีกแล้วครับผม ทีมงาน ทีมงานพม่าย้ายอีกแล้วครับผม วินาทีน้ำตาไหล ถึงเวลาก็ต้องแยกย้ายครับผม ย้ายไปทำที่ใหม่ครับ ของเต็มรถเลยครับผม ของเต็มรถเลย ของเต็มลำรถเลยครับผม
กำลังคนกำลังมา
โอ้โห อะไรครับ ชุดนี้ มาไปแล้วครับ ก็ยังไงครับ ต้องแยกย้ายกัน เพื่อตอบตัวถึงเวลาครับผม อ๋อไปแล้วเหรอ bye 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 โชคดีโชคดี วินาทีน้ำตาไหลครับ ไปอีกแล้ว โอเคครับผมไองานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับผม ต่อไปก็ลูกพี่จะตามไปครับผม โอเคครับ